Bm and Porsche สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาสอนน้องโปรเจกต์อ่านกอไก่ถึงฮอนคู่กันนะคะ
ครับวันนี้จะให้พี่ Bm มาสอนน้อง Porsche อ่านกอไก่ถึงฮอนกฮูกกันนะดูมาดูกันซิว่าจะเป็นยังไงบ้างมามาเริ่มกันได้เลย
ไปกันเลย
มามาให้น้อง Porsche เริ่มอ่านกันเลยครับพี่ Bm
โอเคกอเอ๋ย
เอ้ยก็ใจ พ่อหายดูเลยแล้ว
เก่งมาก
ตัวหอเรา
โอ้ my god
ตัวหายห้ามา
เก่งมาก
ตัวห้าหูหา
คอโคนขึงขังเนาะ
นี่
มอม ตัวจีตีดา
ไม่ใช่
คออะไรครับ
เอ่อ
คอ
หอระฆัง
อาหา
อ่า
อ่านต่อไป
มอมูตาจ้า
โอ้งองูใจกล้า
ตัวซาดี
จอจานใช้ดี
ชอชิง
ตัวจีตีดา
โอ้โหชอชิงตีดัง
ตัวจานี่นี่
โอ้ชอช้างวิ่งหนีเลย
ตัวโคลาที่
เก่งมาก
ซอโซ่ล่ามทีเก่งมากเลยครับ
ตัวเจตูจ้า
เก่งมาก
โอ้ชอกระเชอคู่กัน
ย่อยหญิงี
โรว โด
โสภา
ฟ้า โดฮดาหัวผ้า
อ่าดอชดาสวมพลัน
เก่งมาก ตอประตักขุนหาร
ตัวว่าผู้หา ตัวหา
หารเข้ามาลอง
มางอ มอตัวหน้าขาว
ทอมณโฑหน้าขาว
ทอผู้เฒ่า
ตัวโยโย่
ทอพุทธเท่าเดินย่อง
ตัว
เอานอนเนนไม่มอง
เน่ไม่มอง เด็กเด็กตัวมีมอง
อืมดอเด็กต้องนิมนต์
ได้ตาบังตู
หลังตุง
ตัวถูเบะโห
เก่งมาก
ทอถุงแบกผล
ตาโอโห
เก่งมาก
โหยม
ทอทงคนนิยม
ทอธงคนนิย ม
นอหนู
เสมอ ไป
นอนหนูควักไขว่
เลยมามาห้าผม
เก่งมาก
ตาตาจม
Very good
ปวุตาลา
โอเคอันตึ๊ดตึ๊ด
โค
ฝอฝา
อาลา
พอพาน
ฮาวาตา วาวาอาหาชา
เก่งมาก
ฟอฟันสะอาดจัง
ฮาลาเรือ ฮาใบ
พอสำเภากลางใบ
ตัวมาคือทัก
รัก
โยยะเชี่ยวใหญ่
เก่งมากเลย
เรือเรือใจไป
รอเรือพายไป
เรือลีตายแล้ว
ว้าว
โอ้แม่โยโย่
วอแหวนลงยา
ตอนจะเยอะเหงา
สอสาราเงียบเหงา
พ่อพ่อเจ๊โยยาว
สอฤาษีหนวดยาว
สอเสือดาโน
สอเสือ
ดาว
คะนอง
ตัวที่ได้
หอหีบอะไรนะครับ
หอหีบใส่ผ้า
อ่า
สุด
รอจุฬา
ฮายอม
ออ่าง
มาดอ มาดอ โอนาโต
ฮอนกคู่ตาโต โอ้โห น้อง Porsche ได้ทุกคำเลยเนี่ยเก่งมากเลย
โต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  ไอ้กาใจ หายเรือ ของเรา
คนครึ่งค้าง ข้างข้างฟ้า งูใจกล้าจอช้างใจดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนี ชอโคลาที ชอเจอคู่กัน ยิงโสภา ดาสวนพาน จะ หนหาน ทอทานมาลอง นาคาเท้าเดินย่อง นอนเนไม่มองดอเด็กคนนิยม หาลองตุง ทางสายสอน หารเธอทน ทงคนนิยม ยิงโสภา สายห้าสอน ตากลม พอพึ่งทำรัง พอหาทนทาน พอพันทางตั้ง ฟอฟันสะอาดจางพอสำเภากาบาย โย โยโย โย โย
ชื่อชัก เรือเชื่อใหญ่
เรือ
พายไป
ลิงสายลา แห
ดูยา
สอสาราเงียบเหงา สอฤาษีหนวดยาวสอเสือดาวคะนองหอหีบใส่ผ้าจุฬาทพยออ่างเรือลองฮอนกฮูกตาโต เต้นไม่เต้นโย โย
อ่าวันนี้พี่ Bm ก็สอนน้อง Porsche อ่านกอไก่ถึงฮอนกฮูกเสร็จแล้วเนาะ
ใช่ครับ
อ่าวันนี้เราก็ลากันไปก่อนนะครับ
แล้วก็อย่าลืมเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์
ไลค์ แชร์
กด subscribe ให้ช่อง Bm and Porsche ด้วยนะคะ
กดติดตาม พี เอวชี
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย